ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะในรายการ Healthy Healthy ค่ะรายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะคุณตรวจสุขภาพครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะบางทีปัญหาสุขภาพอาจอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิดนะคะและในบางกรณีก็อาจจะไม่แสดงอาการออกมาเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นจูงมือคนที่คุณรักไปตรวจสุขภาพพร้อมกันเถอะค่ะอย่างน้อยก็ตรวจ8สิ่งจำเป็นนี้8สิ่งที่แอนตี้จะพูดถึงนี้มีอะไรบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ1. ความดันโลหิต ถ้าผลตรวจออกมาพบว่าความดันโลหิตของคุณปกติ หลังจากนั้นไม่เกิน2ปี คุณควรกลับไปตรวจอีกนะคะ แต่ถ้าความดันโลหิตสูง คุณควรไปตรวจทุกปี และปรึกษาแพทย์ เพราะนั่นหมายความว่าคุณกำลังเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและไตวายค่ะ ส่วนความดันโลหิตต่ำอาจเป็นไปได้ว่าคุณกำลังขาดน้ำ ติดเชื้อ เป็นโรคหัวใจ หรือมีความผิดปกติที่ต่อมไร้ท่อค่ะ 2. ตรวจคอเลสเตอรอลค่ะ ค่าคอเลสเตอรอลสูงเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าคุณกำลังเสี่ยงเป็นโรคหัวใจล้มเหลว 3. ชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงทุกปี เพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังอ้วนเกินไปหรือผอมเกินไปหรือไม่ 4. ตรวจหน้าอกนอกจากจะต้องรู้จักรูปร่างของหน้าอกตัวเองให้ขึ้นใจแล้ว ผู้หญิงทุกคนควรตรวจหน้าอกด้วยตัวเองทุกเดือน สำหรับผู้หญิงที่อายุ 40 ปีขึ้นไป คุณควรตรวจเมมโมแกรมทุกปี หรือบางทีอาจต้องตรวจอัลตราซาวด์เพิ่มด้วย และสำหรับสาวๆ ที่มีคนในครอบครัว มีประวัติเป็นมะเร็งเต้านมมาก่อน คุณควรไปพบแพทย์นะคะ เพราะคุณอาจจะต้องตรวจเมมโมแกรมก่อนวัยอันควรค่ะ 5. ตรวจมะเร็งปากมดลูก อย่าอายค่ะ ผู้หญิงทุกคนควรเริ่มตรวจหามะเร็งปากมดลูกภายใน 3 ปี หลังจากมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก หรือเริ่มตรวจเมื่ออายุ 21 ปี และตรวจไปเรื่อยๆ จนอายุครบ 30 ปี ถ้าผลออกมาว่าคุณปกติ 3 ปีติดต่อกัน คุณอาจจะเว้นไปตรวจภายในทุกๆ 3 ปีแทนก็ได้ค่ะ 6. ตรวจฟัน ตรวจทุกๆ 6 เดือนค่ะ ฟันจะได้อยู่กับคุณไปนานๆไงคะ 7. ตรวจดวงตา นอกจากวัดสายตาแล้ว คุณอาจตรวจต้อหิน เช็คประสาทตา และวัดทัศนวิสัยโดยรอบด้วย 8. ตรวจน้ำตาลในเลือด ตรวจเพื่อดูว่าคุณเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานหรือไม่ ยิ่งถ้าคนในครอบครัวของคุณเป็นโรคเบาหวานด้วยแล้ว คุณควรตรวจน้ำตาลในเลือดเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ รู้อย่างนี้แล้วรีบไปตรวจสุขภาพกันซะนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถ Metro Bus แบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.